อ่ะคุณผู้ชมหลังจากดราม่าแล้วเราไปดูเรื่องราว
อืม
in love กันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องราวของหนุ่มบอยปกรณ์ค่ะ
อ่ะ เออ
หลายคนมองว่าเอ๊ะช่วงนี้คลั่งรักสาวเฟย์หรือเปล่าหรืออย่างไรทำไมดูแบบทุ่มเทจังเลยนะคะ
เออ เออ
ซึ่งหนุ่มบอยนั้นจะตอบว่ายังไงคุณผู้ชมไปฟังจากปากเขาค่ะ
ไปเลย
หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นภาพผมในมุมแบบนี้ อาจจะไม่เคยเห็นเลยแต่พอมาเห็นเขาอาจจะแบบมีการแซวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าผมทุ่มเทให้ความรักไหมก็ก็ทุ่มเทแหละยังยังยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้เป็นแฟน เคยเจอแล้วครับเคยเจอแล้วครับ เคยเจอเพราะตอนนั้นพอดีเฟย์เขาไปถ่ายงานที่ที่สตูผมครับแล้วก็แม่แม่ก็อยู่ที่สตูอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีพูดคุยกันเขาก็มีพูดคุยกันมี ทักทายพูดคุยกันก็คือเอาจะพูดตรงๆวันนั้นที่เราชวนกันไปก็คือเป็นแก๊งที่เราทำทำรายการด้วยกันใช่ไหมฮะความจริงก็คือมีแค่เกสคนเดียวที่แบบ ยัง ไม่เปิดเผยตัวตนออกมาเฮ้ยเขาก็ยังไม่ได้มีแฟนแหละอ่ะนะครับก็ก็ก็เขาก็เป็นคนเดียวที่แบบตรงนั้นก็เลยเราก็เลยจับเขานั่งเก้าอี้แบบก็แกล้งๆเขาอะก็มีแซวๆบ้างครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราก็ชอบเขาที่เขาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาเลยปกติผมให้แม่เป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องการเงินของผมอยู่แล้วครับแล้วก็พอดีมันมีเงิน ก้อนคือผมให้แม่เนี่ยหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าความจริงมันมาจากเลข หนึ่งล้านเจ็ดแสนครับพอดีว่ามันเป็นเงินก้อนที่เกี่ยวกับ การขายที่ แล้วก็บวกลบคูณหารปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเงินก้อนนี้ของผมอะ อยู่กับในบัญชีแม่เฉยๆครับก็เลยก็เลยก็เลยยกให้แม่ไปเลยครับแต่ว่าก็ตัดออกบาทหนึ่งเพื่อแค่ว่าให้เลขมันเป็นเลขเก้าเลขมงคลแค่นั้นเองครับ
ไม่ได้คลั่งรัก
อืม
เป็นคนที่ทุ่มเทให้ความรักมากกว่า
ใช่ เธอเชื่อไหมพี่อ่ะไปกินกาแฟอยู่ร้านกาแฟร้านหนึ่งแล้วพี่ใส่แมสก่อนนะพี่รอกาแฟอะแล้วก็มีดาราเนี่ยน้องบอยเดินมาแล้วนางก็ใส่แมสอย่างเงี้ยนางก็มาถึงก็ยกมือสวัสดีบอกพี่ครับเป็นไงขนาดเราใส่แมสนะนางก็ยังจำได้นางก็เข้ามาทักเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
ค่ะ อ่า อืม อืมจำได้ น่ารัก
แล้วเสร็จปุ๊บก็มีน้องผู้หญิงก็เดิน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 มาแล้วนางก็บอกเนี่ยพี่ชายแฮกเขาก็แนะนำนะเรารู้สึกว่าเออจริงๆแล้วบอยอ่ะแกล้งเดินหลบพี่ไปก็ได้
ค่ะ เออ
แต่นางเดินตรงมาหาเราเลยเราเลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นดาราอีกคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า
เออ นางน่ารัก อืม
มีความเป็นตัวของตัวเองและพอเขาเปิดเผยก็น่าดีใจกับน้อง
ค่ะ น่ารักด้วยนะ บอกว่าตอนนี้ถึงแม้สถานะยังไม่ได้เป็นแฟนนะ
เออ
ก็คุยคุยกันอยู่เดี๋ยวหาวันสำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูวันที่เขาขอเป็นแฟน
อ่ะเดี๋ยวรอดู
พี่ว่าต้องจัดใหญ่ไฟกระพริบ
อ่ะก็รอดูนะคะ
เออต้องรอดูรอดูเป็นอีกคู่หนึ่งที่ที่เป็นคู่รักที่มาใหม่แล้วก็
ค่ะ
หลายคนเชียร์
อืม
เพราะทุกคนอยากเห็นแฟนของเฮียบอยแต่เขาบอกแล้วนี่น้องอะไรนะวันอะไรนะ
ค่ะ วันใหม่
เออก็โอเค
โอเค
เปิดเปิดไฟเขียวเลยรับพี่สะใภ้คนนี้
ค่ะ
นะครับ